ครับทุกท่านพวกเรากลุ่มแม่น้อยร้อยโควิด ขอนำเสนอเกี่ยวกับการป้องกันโควิด ซึ่งเป็นที่ทราบกันดี ว่าขณะนี้มีการแพร่ระบาดในวงกว้าง ซึ่งในปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อมากมายในขณะนี้
จากผู้คนอีกผู้คนหนึ่งติดต่อกัน เมื่อผู้ติดเชื้อพูดหรือไอจาม จะเกิดละอองฝนสวัสดีครับผมนายองอาจ โคมุดเนื่องจากการแพร่กระจายของไวรัส covid-19 จากบุคคลผู้ติดเชื้อมี 2 วิธีหลัก วิธีที่ 1 การติดเชื้อ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการป้องกันของโควิด มี 6 ข้อ 1. ล้างมือบ่อยๆ 2. ใส่หน้ากากอนามัย 3. เว้นระยะห่าง 4. ไม่สัมผัสตาจมูกหรือปาก 5. เก็บตัวอยู่ในบ้าน 6. ปิดจมูกและปาก
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการป้องกันเชื้อไวรัสโควิดหวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีที่ผมบอกไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับวันนี้กลุ่มของผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ